เพราะเราเป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้ GC จึงไม่เคยหยุดพัฒนานวัตกรรมพลาสติกและเคมีภัณฑ์ เพื่อสร้างสรรค์คุณภาพชีวิตที่ดี ผ่านกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายครบวงจร แข็งแกร่งด้วยบุคลากร ศูนย์นวัตกรรม และฐานการผลิตทั่วโลก เพื่อตอบโจทย์ความท้าทายใหม่ๆ และ Megatrends เราพร้อมส่งมอบสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อคุณและโลก ให้คุณปลอดภัยเริ่มตั้งแต่เคมีภัณฑ์ใกล้ตัว ให้คุณรับมือกับทุกอนาคตอย่างมั่นใจ ด้วยผลิตภัณฑ์ที่ถูกยกระดับเพื่อตอบทุกองศาการใช้ชีวิต และให้คุณได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างโลกที่ยั่งยืน เราไม่เคยหยุดคิดเพื่อส่งมอบผลิตภัณฑ์ที่ดี ตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางให้คุณได้ตอบโจทย์ที่แตกต่างอย่างครบวงจร ผ่านการทำงานของบุคลากรของเราในทุกสาขาทั่วโลก ที่ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้คุณได้ใช้ผลิตภัณฑ์จากนวัตกรรมแห่งอนาคต และเทคโนโลยีล้ำสมัย ควบคู่ไปกับการดำเนินธุรกิจอย่างโปร่งใสตามหลักธรรมาภิบาล และเพื่อให้คุณได้มีคุณภาพชีวิตที่ดี ควบคู่กับสิ่งแวดล้อมที่ดี การดำเนินธุรกิจตามแนวทางความยั่งยืนจึงเป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญมายาวนาน เรานำหลักเศรษฐกิจหมุนเวียนมาใช้ในการดำเนินธุรกิจ พร้อมมุ่งสู่เป้าหมาย Net Zero ภายในปี สองพันห้าสิบ ด้วยแผนที่ชัดเจนในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ และไม่หยุดเดินหน้าสู่ธุรกิจคาร์บอนต่ำ เพื่อขับเคลื่อนทั้งเราและโลกให้เติบโตไปพร้อมกัน โดย GC ได้รับการจัดอันดับจากดัชนีความยั่งยืนดาวโจนส์ ดี เจ เอส ไอ ในฐานะผู้นำด้านความยั่งยืนอันดับหนึ่งของโลกของกลุ่มธุรกิจเคมีภัณฑ์ วันนี้ GC มีดีด้วยผลิตภัณฑ์ที่เข้าถึงทุกคนทั่วโลก เพราะยิ่งเราใกล้กันมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งขับเคลื่อนโลกไปสู่สิ่งที่ดีได้มากขึ้นเท่านั้น GC Chemistry for Better Living.